พระหลักๆเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าจะไม่จบครับแต่ว่าองค์นี้ก็แอบซื้อแพงนิดนึงนะก็จะเป็นจัมโบ้2อันนี้ก็ซื้อแพงนะครับซื้อแพงประมาณสัก 5,000 ได้นะครับแต่ว่าถัวเฉลี่ยถามว่าพอมีงานให้ได้ทำก็โอเคดีกว่าไม่มีครับอย่างเหรียญรุ่น2อันเนี้ยคืออันเนี้ยก็แพงไปเป็นนิดนึงจบไปทั้งหมดเลยนะครับน่าจะประมาณสัก30 กว่าองค์ได้นะครับวันนี้ก็ทั้งหมดจ่ายเงินไปประมาณครึ่งล้านได้ครับครึ่งล้านได้นะจากพระชุดนี้ครับและก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ID ที่ชื่อว่า @nn5566 ย้ำนะครับ @nn5566 ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมหน่องรอดพิทักษ์ครับกับเซียนพระหน้าตาดีทางช่อง YouTube ที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับก็วันนี้มีการมาสัญจรซื้อพระไม่ใช่ที่ไหนอื่นเลยครับก็คือที่ห้างพันทิพย์งามวงวานนะครับอยู่ที่ร้านออสเลี่ยมทองนะครับร้านนี้ก็รับทำพวกกรอบพระตลับพระสั่งทำนะครับไม่ว่าจะเป็นงานฝังเพชรด้วยนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านออสเลี่ยมทองครับก็เป็นร้านพี่ชายของผมเองครับพี่ออสเลี่ยมทองนะครับตอนนี้ก็อยู่กับลูกค้านะครับท่านเดิมนะวันนี้ก็นำพระมาให้ดูก็จะมีโอ้โหประกาศใบเต็มไปหมดเลยครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะได้อะไรกลับบ้านบ้างนะครับ ก็อันชุดนี้ใช่ไหมที่จะออกอันนี้ก็เป็นชุดหลวงปู่โต๊ะทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็ได้มานานแล้วใช่ไหมอันไหนถ้าไม่ใช่แยกให้เลยนะ
ครับได้ไม่ว่ากันเต็มที่
โอเค แต่บอกว่าได้มาตั้งแต่ก่อนโควิดก็มีเมื่อกี้ไปเช่าที่อีกที่หนึ่งมาก็ไม่แท้ที่มาช้าบอก
อ๋อครับ
ครับคือดูจากรูปเนี่ยมันก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วก็เมื่อวานไปดูเมื่อเช้าไปดูตัวจริงแล้วก็ไปแกะพระมา
ครับ
ปรากฏว่าไม่แท้ นี่จะเป็นเกสรแช่น้ำมนต์ เดี๋ยวดูคร่าวๆนะ
ครับ นี่องค์นี้ ซื้อมา
อ๋อที่ว่าเป็น
โค้ดเดียวนะครับ
กี่โค้ดนะโค้ดเดียวใช่ไหม
โค้ดเดียวครับ
คือความนิยมของพระกิ่งตอนนี้ลงไปพอสมควรเลยเพราะว่าจริงๆพระกริ่งเนี่ยในสมัยโบราณกาลเนี่ยยุคก่อนปี 2500 เนี่ย กริ่งดังๆก็มีอย่างกริ่งวัดสุทัศน์อย่างเงี้ยเขาจะได้รับความนิยมมากแล้วก็ทำให้ วัดไหนออกพระกริ่งเนี่ยก็จะได้รับความนิยมตามแต่พอหลวงปู่โต๊ะเนี่ยพอเรานึกถึงคำว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยคนจะนึกถึงพระปิดตาแต่เมื่อตอนที่เขาจัดสร้างเนี่ยพิธีดีมากเลยนะ แต่ว่าพอเหมือนกับนักสะสมรุ่นใหม่ๆอาจจะแบบนิยมชมชอบน้อยพอนิยมชมชอบน้อยการหมุนเวียนเปลี่ยนมือมันก็เลยทำให้น้อยไปด้วยมันก็เลยสู้พวกพระปิดตาไม่ได้ราคาก็เลยค่อยๆค่อยๆ drop ลงครับนี่ดูให้อันนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมรุ่นนี้สร้างแค่500องค์ อ่ะ อันนี้แท้อันนี้ไม่แท้ สมเด็จจุนดูฮวานอันนี้นี่โอ้โหสุดยอดของความแคล้วคลาดปลอดภัยเลย สมเด็จเขาเรียกว่า ผสมแร่ผงตะไบด้วย
ได้ความรู้นะครับมาเช่ามา
ใช่
เช่ามาขายกับคุณหน่องอะไรได้
ครับ อันนี้นายประธานาธิบดีของเกาหลีใต้
อ่า
แขวนไว้ตอนที่ไปที่ประเทศน่าจะเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วก็มีเหตุทำให้ต้องเดินทางล่าช้าจากเดิมกำหนดการจะต้องไปที่จุดจุดหนึ่งเนี่ยแล้วเขาเดินทางจากที่พักเนี่ยไปที่จุดจุดนั้นน่ะเหมือนล่าช้ามันมีอะไรไม่รู้เข้ามาทำให้ต้องเดินทางล่าช้าปรากฏว่าปลายทางอ่ะ เกิดระเบิด
อืม
ถ้าเขาไปอยู่ในงานเขาก็คิดว่าเขาน่าจะประสบอุบัติเหตุ
อืมอยู่ในชุดพระกิ่ง
แต่ว่าอันนี้สภาพผิวเนี่ยมันน่าจะผ่านการแบบพึ่งพาพุทธคุณท่านน่ะ <laughs> พอสมควรเลย
ผมมีสองเหรียญแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเหรียญหนึ่ง
อันนี้น่าจะผ่านการพึ่งพาพุทธคุณท่านคือเหรียญเนี้ยเหมือนเป็นเหรียญลักษณะของทำให้ครบอยู่ในชุดสายฟ้าเขาเรียกว่าเหรียญสายฟ้า
อ่า แต่พระชัยไม่ได้มา
เป็นสมเด็จพระสังฆราชแพรแต่ว่าเหมือนทำเป็นลักษณะที่ระลึกมากกว่า
อืม
ครับทำเป็นที่ระลึกของสมเด็จพระสังฆราชแพรมากกว่า
อันนี้
ราคาก็เลยไม่
โอ้ราคาถึงว่าผมหาข้อมูลไม่เจอเลย
แพงครับเดี๋ยวนี้สวยเล่นกันไม่แพงครับ
ครับ
อันนี้จะเป็น ยันดวง ลักษณะนี้มันจะเป็นเหมือนผิวหิ้นๆเลยเนี่ยเก็บไว้ในเซฟไหมหลังจากที่ได้มา
ครับ ได้ในเซฟ
ใช่ไหม
อันนี้อยู่ข้างล่างเลย
อยู่ในตู้เซฟใช่ไหม
ไม่เคยแกะเลย
เพราะว่ามันมีร่องรอยของความ
ชื้น หรือเปล่า
ชื้นแล้วก็โดนเขาเรียกว่าอากาศมันไม่ถ่ายเท
ครับต้องดันจากข้างหลังมาเลย
ใช่ พออากาศไม่ถ่ายเทปั๊บเนี่ย ข้างหน้ามันจะขึ้นเป็นแบบคล้ายๆขุย
อ๋อ
บางคนเขาเรียกว่าเป็นเชื้อราของพระ
ครับอืม
อย่างเงี้ยถ้าสูดเข้าไปหายใจเข้าไปแรงๆนี่
อืม
บางคนบอกไม่ดี ผมก็ภูมิแพ้ตลอดชาติ
อืม
ไม่หายสักที
ไม่หายค่ะ
ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาอยู่ๆก็เป็นหนักขึ้นมาเลยครับไม่รู้เพราะอะไร นะครับมันขึ้นเป็นขุยอยู่ไว้ในเซฟนานมาก
ชุดนี้ ชุดนี้คนเก่าที่เขานั่นมาเขาก็ไม่เคยแกะผมเช่าเขาก็ไม่เคยแกะ
อ๋อไม่เคยแกะเลยใช่ไหม
ไม่เคยแกะ
ต้องดันจากข้างหลัง เพราะว่าถ้าดันจากข้างหน้าปุ๊บทีงัดมาเนี่ยเรียบร้อยเลยอ๋อนี่มั้งอีกเหรียญหนึ่งใช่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 
อ่าใช่ใช่
อันนี้ก็จะเหรียญ สังฆราชแพรเหมือนกันอันนี้ก็ยังพอมีผิวไฟบ้างถ้าในชุดก็จะมีอยู่2เนื้อนะถ้าเป็นโค้ดเดียวมันจะเป็น เนื้อทองแดงถ้าเป็น3โค้ดมันจะเป็นเนื้อนวะใส่มาด้วยอีกเหรียญหนึ่งเป็นชุด3องค์กับ4องค์
ส่วนมากเวลาไปซื้อส่วนมากพระชัยจะไปก่อน
ถูก เพราะว่าอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยพระกริ่งเนี่ย
ครับ
พระกริ่งแบบนี้ครับองค์ใหญ่เวลาแขวนไว้ข้างนอกเหมือนนักเลง
อ๋อ
แล้วก็เหมือนแบบคุ้มครองป้องกัน เขาเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
นะในยุคปีสัก 2480 กว่า 90 กว่าเนี่ย บ้านเมืองเราเมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีแต่ท้องไร่ท้องนามีแต่สวนขโมยกระโจนหรือจิกโกอะไรพวกนี้อาจจะเยอะบางคนแขวนไว้เนี่ยเพื่อป้องกันภัยเนี่ยแหละแต่พอมายุคนี้มันมีแต่คนค้าขายแล้วพระชัยก็เลยนิยมเพราะว่าองค์เล็กใช้ทองน้อยแขวนแล้วไม่หนักคอแล้วก็เหมาะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงชื่อก็ดีครับเป็นชัยชนะเหรียญแห่งชัยชนะไอเป็นพระแห่งชัยชนะอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็มีพระเยอะแยะมากมายเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูพระ สัก ครู่ใหญ่ๆนะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ว่าวันจะได้เช่าพระอะไรบ้างนะเพราะว่ามีเนี่ยอีกถาดใหญ่ๆเลยนะครับ2ถาดแล้วก็จะมี นะครับ มีตรงนี้อีกนะนี้1กล่องนะครับแล้วก็อันนี้1กล่อง เดี๋ยวขออนุญาตนั่งไล่ดูก่อนนะครับ ครับก็หลังจากที่คุยเรื่องราคาครับก็ มีบางองค์เนี่ยเห็นใจลูกค้าเลยนะครับเพราะขาดทุนพอสมควรอยู่เพราะว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันนะก็รู้เลยว่าขาดทุนแน่เพราะว่าเหมือน ราคาเนี่ยมันเป็นตามกลไกตลาดจริงคือตอนนี้ช่วงนี้ใครมีเงินนะมาเก็บเช่าตอนนี้ดี
ครับ
แต่ใครที่เป็นมรดกเก่าก็ไม่มีทุนก็มาขายก็ได้ถูกไหมแต่สมมติว่าจากล้านหนึ่งเหลือ 500,000 600,000 700,000เนี่ยก็ไม่มีทุนอยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
แต่ใครที่เก็บสะสมไว้ช่วงที่แรงๆเนี่ย
ครับ
ก็น่าเห็นใจอยู่นะครับโดยเฉพาะช่วง2ปีที่ผ่านมานะครับก็พระหลักๆเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าจะไม่จบครับแต่ว่าองค์นี้ก็แอบซื้อแพงนิดนึงนะก็จะเป็นจัมโบ้2เกสรแช่น้ำมนต์นะครับอันนี้ก็จะผมจะซื้อแพงนิดนึงนะครับก็อันนี้ก็ซื้อแพงนะครับซื้อแพง ประมาณสัก 5,000 ได้นะครับแต่ว่าถัวเฉลี่ยถามว่าพอมีงานให้ได้ทำก็โอเคดีกว่าไม่มีครับอย่างเหรียญรุ่น2อันเนี้ยคืออันเนี้ยก็แพงไปเป็นนิดนึงครับแต่ก็ยังพอรับได้เดี๋ยวก็ไปถัวเฉลี่ยกับองค์อื่นเอาก็ตอนแรกก็เหมือน จะจบแค่ไม่กี่องค์แต่ไปเสร็จก็คือคุยไปคุยมาเนี่ยก็เพิ่มองค์นั้นเพิ่มองค์นั้นเพิ่มองค์นี้ มีความ มีเหตุมีผลก็จบไปทั้งหมดเลยนะครับน่าจะประมาณสัก30กว่าองค์ได้นะครับก็ ต้องบอกว่าขอบคุณที่นึกถึงผมนะขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับก็วันนี้จบแล้วนะครับคุณลูกค้าก็กลับไปเรียบร้อยแล้วก็ได้เช่าพระมานะครับก็ มีที่ส่งติดรางวัลมาหลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับก็นี่ครับใบประกาศนี่เต็มโต๊ะเลยมีตั้งหลายรุ่นเลยนะครับเยอะแยะมากมายเลยใบประกาศครับที่แชมป์เนี่ยก็จะมีเป็น คะแนนยันลึกนะครับใบลาน นะครับแล้วก็มี จานลอยก็มีติดรางวัลมานะครับแต่ว่ามันเป็นตั้งแต่ปีประมาณ 2542 2543 4445 ตั้งแต่สมัยที่เนี่ยห้างพันทิพย์เนี่ยจะเป็นชื่อห้างบางลำพูงามวงวานอยู่นะครับก็ในยุคนั้นเนี่ยก็คือ มีรางวัลมาก็จริงนะแต่ว่าพระองค์จริงก็อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับแล้วก็เนี่ยมีเป็นพระเดิมๆอยู่ในกล่องก็มีนะครับอยู่ในตลับพุกก็มีครับแล้วก็แกะออกมานะครับเนี่ยคือวันนี้ก็ได้เป็นพระเดิมๆบ้านๆน่ะหลายชิ้นหลายองค์ด้วยกันนะอันนี้เป็นพระเดิมๆบ้านๆเลยนะครับก็ที่ได้มาในวันนี้ก็ใครมีพระแบบนี้นะครับใครมีพระแบบนี้ต้องการที่จะปล่อยไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะหรือจะเป็นเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับใครอยากจะย้ายบ้านอยากจะให้เหมาพระบ้านเนี่ยก็ติดต่อมาได้ที่ @nn5566 แอดไลน์นะครับไลน์จะเด้งขึ้นมาว่าเป็นชื่อว่าเซียนพระหน้าตาดีครับแล้วผมมีร้านอยู่2ที่นะครับ search Google Map ที่ร้าน พระเครื่องหน่องรอดพิทักษ์ครับอยู่ตรงห้างเดอะวอล์คราชพฤกษ์หรือจะมาเจอผมที่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้น3ครับชื่อร้านออสเลี่ยมทองร้านนี้จะรับทำกรอบพระตลับพระตลับฝังเพชรเป็นงานสั่งทำนะครับมาที่นี่ได้มาเจอ มาหาผมที่นี่ได้ครับผมจะมีร้านอยู่2ที่นะครับก็ใครมีพระดีๆครับส่งมาได้นะครับหน่องรอดพิทักษ์รับเช่าพระนะครับแล้วก็วันนี้ได้มาก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ไว้ใจแล้วก็นำพระมาปล่อยให้นะครับเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับวันนี้ก็ทั้งหมดจ่ายเงินไปประมาณครึ่งล้านได้ครับครึ่งล้านได้นะจากพระชุดนี้ครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมและเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ